มุมน่ารักของคุณที่ใครๆต้องมน เห็นแล้วอยากรู้จักอยากค้นหาอยากเข้าใกล้หนึ่งถ้วยนะคะ ดึงดูดคุณเข้ามา แล้วก็ไพ่ The Love ของเราค่ะ อะไรที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่านี่คือมุมน่ารักของคุณ นี่คือมุมที่น่าสนใจ เป็นมุมที่ใครได้หลายคนเห็นแล้วอมยิ้ม ต่อให้คุณจะเป็นคนที่ดุดันแค่ไหนนะคะ มันก็มีแววตาที่เขามองคุณด้วยความรักความเสน่หา ในมุมเล็กๆที่คุณแสดงความน่ารักออกมา แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าไพ่ของเราเป็นคนขี้อายหรือไม่ก็ไม่เน้นแสดงออกค่ะ เน้นการกระทำนะคะ แต่การกระทำนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นค่ะ นี่คือมุมน่ารักของคุณ นอกจากจะเป็นคนที่แสดงความรักด้วยการกระทำแล้วยังจะมีอะไรอีก เดี๋ยวเราจะไปอ่านให้คุณในแรนดอมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานความน่ารักของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามา อะไรที่ทำให้ใครๆต้องมน อะไรที่ทำให้ใครๆมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่า คนนี้น่าเข้าใกล้ คนนี้น่าค้นหาอยากรู้จักนะคะ ใบแรกออกมาเลยค่ะ ใบแรกเป็นการลงมือทำ ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เน้นคำพูดเท่าไหร่เน้นการกระทำค่ะ อะไรที่คุณลงมือทำหรือคุณทำให้กับใครบางคน เขารู้สึกว่านั่นคือการแสดงออกที่ละมุนที่สุด ที่น่าตกหลุมรักที่สุด หลายๆคนนะคะ เป็นคนที่มาในเวลาที่ฉุกเฉินกระทันหัน คุณอาจจะเป็นคนที่บังเอิญเก่งนะคะ เหมือนเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นแล้วคุณอยู่ตรงนั้นพอดี คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกยอมรับเป็นฮีโร่ สถานการณ์มันพาไปค่ะ เลือดแห่งความเป็นฮีโร่ของเรามันก็เกิดขึ้นทันทีนะคะ คุณมักปรากฏตัวในสถานที่ที่เกิดเหตุด่วนเหตุร้าย ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็นเจ้าหน้าที่ใดๆก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวก็ได้ แต่นี่มันคือความน่ารักที่ติดตัวคุณมา ความเป็นผู้พิทักษ์ การลงมือช่วย การช่วยแบบไม่รู้จักก็ช่วยนะคะ เหตุฉุกเฉินคุณไม่ได้คิดอะไรเยอะ จิตสำนึกค่ะ สัญชาตญาณการเป็นผู้พิทักษ์การเป็นนักปกป้อง มันแสดงออกชัดเจน นี่คือสิ่งที่น่ารักเป็นมุมดีๆ ที่คนอื่นรู้สึกว่าคุณนั่นแหละโดดเด่นในเรื่องนี้นะคะ เป็นคนดีของสังคมนั่นเองค่ะไพ่หรือเลิฟนะคะ จิตใต้สำนึกแห่งผู้มีจิตวิญญาณแห่งความรัก มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน ถึงมันจะมีในตัวทุกๆคนนะคะ แต่น้อยคนที่จะถูกลิขิตให้อยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นกับคุณได้นะคะแรนดอมนี้ และทุกสถานการณ์ค่ะ มันจะกลายเป็นพลังให้กับคุณ คุณจะเป็นคนที่แปลกมากนะคะ ทุกที่ทุกปัญหามีคุณแน่นอน ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนสร้างปัญหานะคะ แต่ทุกที่ที่คุณไป มันจะบังเอิญทำให้เกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาที่ต้องแก้ไขสงสัยว่าโลกอยากให้คุณเก็บแต้มเก็บคะแนนค่ะความเป็นฮีโร่ของคุณนะคะถูกปลูกฝังขึ้นจากสถานการณ์ที่คุณเจอค่ะ1เหรียญราชินีถือเหรียญค่ะแล้วความดีของคุณมันไม่สูญเปล่านะคะถึงแม้ว่าใครหลายๆคนจะรู้สึกว่ามันต้องทำอยู่แล้วไหมมันเป็นเรื่องบังเอิญไหม ใครหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าคุณนะคะอาจจะมองว่าคนดีแบบนี้ต้องถูกเอาเปรียบแน่เลยดีแบบนี้เหมือนคนซื่อจัง นั่นคือคนทั่วไปที่ไม่ได้เห็นเพชรเม็ดงามค่ะจะมีคนที่เห็นค่าคุณ ราชินีถือเหรียญนะคะคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่มองคนลึกด้วยไม่ได้มองแค่ผิวเผินอะไรที่คุณทำคนอื่นมองว่ามันไม่น่าจะไปทำไม่น่าจะไปยุ่งอยู่เฉยๆก็ได้มั้งมุมมองคนอื่นเป็นเช่นนี้นะคะแต่จิตใจที่ดีของคนนี้มองเห็นการกระทำที่ดีของคุณ คุณจะโชคดีถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้เจอนะคะภายภาคหน้าคุณจะได้รับการอุปถัมภ์จะได้รับการส่งเสริมถึงแม้ว่าคุณจะเก่งแข็งแกร่งสักแค่ไหนนะคะถึงแม้ว่าทุกครั้งที่คุณทำดีคุณไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรแต่โลกจะตอบแทนคุณค่ะโลกจะจัดสรรสิ่งที่คู่ควรกับคุณนะคะคุณทำด้วยหัวใจจริงๆคุณไม่ได้อยากจะได้ชื่อเสียงเรียงนามอะไรจากสิ่งที่คุณทำนะคะเพราะคุณทำจากใจคุณมีมุมน่ารักที่ออกมาจากเนื้อในมีคนเห็นความดีคุณแน่นอนคุณทำได้อย่างเป็นธรรมชาติคุณไม่ได้แอปเพื่อทำคอนเทนต์นะคะคุณทำจริงคนสัมผัสได้ถึงความจริงใจของคุณคนที่มีดวงแบบตาที่สามตาเบิกเนตรนะคะเห็นความดีคุณแน่นอนคุณเป็นเพชรเม็ดงามคุณเป็นคนดีที่หายากคนดีผีคุ้มคนดีพระคุ้มครองแน่นอนค่ะใบต่อไปนะคะมุมน่ารักของคุณคือความแปลกความแปลกเอ๊ะอะไรเอ่ยใบแรกออกมาเป็นคนที่ไวต่อเหตุการณ์นะคะเป็นนักพิทักษ์ใบสุดท้ายเป็นคนที่แปลกทำอะไรแปลกทำอะไรแบบกระทันหันคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครค่ะเด็กถือถ้วยคือพลังงานของคนที่ใหม่เอี่ยมนะคะคิดใหม่ทำใหม่คิดนอกกรอบคิดสร้างสิ่งที่คนอื่นเขาไม่คิดคิดทำในสิ่งที่คนอื่นเขาอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญคุณเป็นคนที่มาก่อนการนะคะหลายๆอย่างที่คุณพูดไปคนอื่นอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังงงๆนะคะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่คุณมั่นใจว่ามันเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนคุณเป็นคนคิดไกลค่ะคุณไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งที่คุณพูดคนอื่นจะต้องเชื่อแต่คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำมันดีแน่นอนคุณชอบการเปลี่ยนแปลงคุณชอบอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ฉะนั้นค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณไม่กลัวไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าโลกผลักคุณเข้าไปในเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเห็นเหตุฉุกเฉินเหตุพลิกผันนะคะเห็นไหมคะเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายคุณเจอมาหมดฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีสติคุณเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันจะไม่เพ้ออะไรที่เกินตัวเพราะว่า คุณรู้ดีว่าลมหายใจไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถึงวันไหนฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ทำดีในทุกวันนี่คือคุณของจริงใครๆก็อยากเข้าใกล้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสำรับนี้กันค่ะเนื้อในจากจิตใจของคนที่มองเข้ามานะคะว่าตัวตนของคุณจริงๆแล้วคนอื่นมองอย่างไรในด้านของความดีความน่ารักนะคะจากใจจริงๆที่เขาไม่ได้พูดออกมาค่ะเขาคิดอย่างไรกับคุณคะอุ๊ยใบแรกออกมาเป็น9ดาบเป็น8ดาบนะคะ ถามว่าคนอื่นมองคุณอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดในใจนะคะคุณอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ภายใต้ความใจดีของคุณนั้นคนอื่นมองว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณติดกับดักความใจดีของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะไปเจอโลกกว้างไม่ได้คุณไม่สามารถจะปฏิเสธที่จะช่วยเหลือคนอื่นคุณเป็นคนที่ดูอ่อนหัดในสายตาคนอื่นนะคะอ่ะแล้วยังไงอีกล่ะคะใบต่อไปค่ะใบต่อไป3ไม้นะคะแต่ว่าถึงคุณจะเป็นคนที่ดูอ่อนหัดอ่อนแออ่อนโยน แต่เขาก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคุณถึงไม่มีแววตาแห่งความเป็นผู้แพ้เลย คนที่มองเข้ามานะคะถึงแม้เขาจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนใจอ่อนแน่เลยถึงชอบช่วยคนไปเรื่อยคุณน่ะชอบไปอยู่ในสถานการณ์ที่ใจดีกับคนอื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแต่ไม่ว่าคนอื่นนะคะจะมองคุณในมุมที่อ่อนแออ่อนหัดยังไงสุดท้ายแล้วค่ะคุณจะทำให้พวกเขาเห็นว่าคุณไม่ได้อ่อนแอคนแข็งแกร่งต่างหากถึงจะทำได้คุณไม่มีแววตาแห่งความเศร้าคุณไม่เสียดายเสียใจถ้าพวกเขาจะไม่เห็นค่ะคุณทำเพราะคุณอยากทำคุณไม่ได้ทำเพราะผู้ใดบังคับให้คุณทำสามไม้นะคะคุณเห็นไหมคะ ท่าทางที่มั่นใจในตัวเองเชื่อว่าทำดีได้ดีผลแห่งการกระทำมันย้อนกลับมาเสมอไม่ว่าจะช้าหรือเร็วค่ะคุณเชื่อในเรื่องของการกระทำคุณไม่ได้คาดหวังว่าผู้ใดจะคิดเล็กคิดน้อยหรือมองว่าคุณทำสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องไปทำเพื่อสังคมขนาดนั้นมันเสียเวลาตัวเองคนอื่นจะมองเข้ามาแล้วคิดแบบนี้นะคะแต่คุณค่ะก็เชื่อว่าแล้วการเกิดมาของคุณเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรให้โลกเลยทำแค่เรื่องของตัวเองเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อเราเกิดมาเราก็ต้องเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับผู้อื่นถึงคนอื่นไม่เห็นไม่เป็นไรโลกเห็นธรรมชาติเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นคุณเป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูมาด้วยความรักไม่ว่าจะเป็นความรักของกัลยาณมิตรหรือโลกใบนี้นะคะสอนคุณมาให้เป็นเพชรเนื้อแท้ไม่ให้เป็นตะกั่วไม่ให้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวคุณเป็นคนที่ช่วยคนแต่คุณก็ระวังตัวเป็นคุณมีเกราะป้องกันตัวเองคุณมีความดีมีสติคุณไม่ใช่คนที่ช่วยคนไปเรื่อยเปื่อยแบบไม่ได้ระวังเนื้อระวังตัวไม่นะคะคุณช่วยด้วยปัญญาอย่างแท้จริงค่ะ 10 เหรียญ9เหรียญนะคะ9เหรียญเห็นไหมคะเสน่ห์ของคุณค่ะเกินต้านโลกพร้อมที่จะมอบรางวัลให้กับคุณเสมอแต่ว่าแรนดอมนี้นะคะผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาไม่ใช่คนที่ละโมบโลภมากเป็นคนที่พอมีพอเพียงนะคะพอมีพอเพียงคืออะไรคุณเชื่อว่าความสามารถของคุณหาได้เท่าไหร่คุณควรใช้คุณควรจัดการชีวิตคุณเท่านั้นจนกว่าคุณจะพัฒนาตัวเองได้ไม่ใช่คนที่ต้องการอะไรที่เกินตัวคุณต้องการตามระดับความสามารถของคุณถ้าคุณเก่งขึ้นปังขึ้นคุณคงจะได้รับรางวัลหรือว่าค่าตอบแทนจากโลกใบนี้มากขึ้น คุณไม่ใช่คนที่จะไปยกตนเพื่ออวดผู้ใดไม่ใช่นะคะถึงคุณมีคุณก็เก็บเงียบคุณทำตัวเหมือนคนชิลๆไม่ได้มีอะไรสะสมแต่จริงๆแล้วนะคะคุณมีบุญเก่าเยอะดวงอุปถัมภ์เห็นไหมคะไพ่ราชินีถือเหรียญมาพร้อมกับ9เหรียญยิ่งโสดยิ่งดูมีเสน่ห์ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งปังนั่นคือพลังงานของคุณนะคะและที่สำคัญค่ะราชินีถือเหรียญถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่ใจดี support คุณสงสารคุณเห็นคุณถูกคนอื่นเอาเปรียบถึงแม้ว่าคุณไม่ได้คิดอะไรแต่ในมุมมองเธอเธอมองว่าคุณใจดีจนคนอื่นเอาเปรียบได้คุณจะถูกเธอรักถูกเธอโอเธออยากจะเอาคุณมาดูแลค่ะเห็นไหมคะคุณจะถูกรักเหมือนน้องหมาน้องแมวเราไม่ได้บอกว่าคุณเชื่องนะคะแต่เราจะบอกว่าคุณจะกลายเป็นของรักของหวงเธอคุณจะได้คู่ที่ดีนะคะคนที่จะเป็นคู่แท้คุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนเป็นคนที่มีจิตเมตตาต่อคุณมากนะคะถ้าหากว่าคุณยังโสดคุณจะได้เจอเธอคนนั้น เราไปดูกันต่อนะคะแล้วถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงล่ะถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงแล้วถูกดึงดูดเข้ามาในแรนดอมนี้นะคะความน่ารักสดใสของคุณนั่นแหละค่ะเป็นมุมที่น่ารักเป็นมุมที่ใครๆอยากเข้าใกล้จริงๆแล้วมันเป็น4ถ้วยนะคะแต่เราเห็นเพียง3เหมือนกับตัวตนของคุณนั่นแหละค่ะน่ารักสดใสอยู่กับใครก็อารมณ์ดีแต่ในความเป็นจริงคุณซ่อนสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงคุณเอาไว้นะคะน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกคุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์อยู่เก็บอาการได้ถึงแม้ว่าคุณต้องการอยากจะเชื่อเฉือนคนอื่นด้วยคำพูดแต่คุณไม่ทำค่ะคุณรู้ว่ามันไม่ได้มีผลดีอะไรเลยให้ความสุขดีกว่าถ้าให้ความสุขไม่ได้คุณขอเงียบไปดีกว่าไม่อยากใช้คำพูดทำร้ายใครไม่อยากโจมตีใครด้วยทัศนคติที่ไม่ดี นี่คือมุมที่น่ารักที่ใครๆต่างต้องมนเห็นแล้วอยากรู้จักเห็นแล้วอยากเข้าใกล้เพราะคุณควบคุมอารมณ์ได้เก็บอาการเก่งนะคะไม่ได้แปลว่าคุณใส่หน้ากากแต่คุณเป็นคนที่มีมารยาทน่าคบเป็นคนที่รู้กาลเทศะรู้ความจะไม่ฉีกหน้าใครต่อหน้าสังคมแน่นอนนี่คือคุณค่ะก็เลยได้รับความไว้ใจกับคนที่ไปกับคุณหรือว่าร่วมสังคมกับคุณรู้สึกไว้ใจว่าคุณน่ะจะไม่แหกหน้าไม่ผ่าหน้าเขาต่อหน้าคนอื่นแน่นอนถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ ทำงานมีสังคมเยอะ คนก็ยกย่องชื่นชมคุณนะคะ เพราะคุณเต็มไปด้วยพลังบวก ต่อให้คุณจะพร้อมบวก คุณก็เก็บความรู้สึกตัวเองอยู่ ถ้ามันไม่จริงๆนะคะ คุณจะไม่ระเบิดออกมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสำรับนี้กันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามา ในมุมดีๆที่ผู้อื่นมองเข้ามาที่คุณคะ มุมดีๆหมายเลข6เสน่ห์เห็นไหมคะ เสน่ห์เมตตามหานิยมความน่าหลงไหลค่ะ ความรักที่มีในหัวใจของคุณต่างจากคนอื่นแน่นอน มันไม่ใช่ความคลั่งไคล้แบบเป็นสารพิษเป็นมลพิษไม่ใช่นะคะ จิตใจคุณเป็นเหมือนยาวิเศษ คุณเยียวยาผู้อื่นได้พร้อมๆกับเยียวยาตัวเอง บางทีนะคะ คุณรู้สึกเศร้า คุณอยากหาที่ปรึกษา หาที่พักใจ แต่พอคุณเข้าไปรับคำปรึกษาคุณนั่นแหละค่ะ จะกลายเป็นที่ปรึกษาให้กับครูหรือให้กับโค้ชของคุณ โค้ชของคุณจะกลายเป็นคนที่ขอคำปรึกษาจากคุณ คุณเป็นผู้ที่เข้าถึงจิตวิญญาณได้นะคะ เข้าถึงจิตวิญญาณแปลว่า คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง คุณสามารถเข้าใจในสิ่งที่ตัวเขาไม่เข้าใจตัวเอง ถามว่าคุณเป็นแบบนี้มานานหรือยังสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ เป็นมานานมาก โดยเฉพาะผู้หญิงที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ คุณจะมีพรสวรรค์แบบดาวพระศุกร์เป็นศิลานี เป็นผู้ที่เยียวยาคนอื่นได้ดี ถึงแม้ว่าพลังของตัวเองนะคะ จะติดลบ จะพลังงานอ่อนล้าแค่ไหนแต่คุณชาร์จแบตให้คนอื่นได้ นี่คือคุณนะคะ แล้วยังไงอีกล่ะคะ ใบต่อไปค่ะหมายเลขที่ 32 นะคะ มันก็เลยทำให้ใครหลายๆคนอยากเข้าใกล้คุณ อยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกว่ามีพลัง รู้สึกถูกชาร์จแบต เพื่อนๆ หรือว่าคนที่รู้จักคุณนะคะ เห็นความสดใส เห็นความน่ารัก บวกกับความเป็นผู้ใหญ่ในตัวคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่นิ่งไว้ก่อน เฉยไว้ก่อน แต่แววตาคุณไม่เศร้า แววตาคุณจะเต็มไปด้วยพลัง นี่คือคุณนะคะ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามา คุณจะเป็นคนที่เป็นนักพิทักษ์ เป็นผู้ที่พูดไม่เก่งแต่รักหมดใจ เป็นคนที่ปากหนักแต่ว่าทำทุกอย่างสำเร็จแน่นอน ปกป้องคุ้มครองคนรักและครอบครัวได้ กัลยาณมิตรไว้ใจคุณได้ คุณเป็นเพื่อนแท้ คุณเป็นมิตรแท้ และถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นนักเยียวยาตัวยง คุณเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ นี่คือมุมน่ารักของคุณที่ใครๆต้องมนนะคะ ไปต่อไปค่ะ หมายเลขที่ 42 นะคะ คุณทั้งสองพลังงานนะคะ ที่ผู้อ่านอ่านไป คุณมีโอกาสจะได้เป็นเนื้อคู่กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความเป็นผู้พิทักษ์ ความเป็นผู้นำ คุณจะได้เจอกับผู้หญิงที่เป็นศิลานี คนที่ใจดีอบอุ่น คนที่เข้าอกเข้าใจ คนที่รู้ว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน คุณต้องการกำลังใจแบบไม่ต้องพูด คุณต้องการอ้อมกอดที่เป็น safe zone ไว้ใจได้ คนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย นั่นคือเธอ คนที่จะเป็นเนื้อคู่คุณ และผู้หญิงคนที่ผู้อ่านอ่านไปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณจะเจอ คนที่มีดวงจิตแบบผู้พิทักษ์คุณจะถูกรักษาถูกถนอมน้ำใจเขาจะให้เกียรติคุณเป็นอย่างมากเพราะคุณเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองด้วยนะคะคุณจะเป็นพลังงานที่เนื้อคู่คุณต้องรู้สึกขอบคุณจักรวาลขอบคุณขอบคุณและขอบคุณคุณจะกลายเป็นของขวัญที่ล้ำค่าให้กับเขาค่ะใบสุดท้ายค่ะใบสุดท้ายหมายเลขที่23นะคะ นอกจากคุณจะเป็นที่รักของคนใกล้เป็นที่น่าค้นหาเป็นที่น่าบูชาของคนรักของคุณแล้วนะคะสำหรับคนทั่วไปถ้าเกิดว่าคุณทำงานในด้านงานขายงานออนไลน์งานบริการงานอะไรที่ใช้เสน่ห์ใช้หน้าตาใช้ความรู้สึกใช้บุคลิกคุณจะถูกรักถูกหลงเป็นอย่างมากจะมีผู้ติดตามคุณจะมีผู้ที่ชอบเอกลักษณ์ในความเป็นคุณนะคะหมายเลขที่23คือสัญลักษณ์แห่งผู้ที่มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นสามารถทำงานได้คอนเทนต์ชื่อเสียงได้ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่เฉยๆคุณก็ดูมีเสน่ห์และเป็นเสน่ห์ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่แรกด้วยนะคะด้านหลังของเราหมายเลข8ค่ะคือจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์และความรักของคุณก็จะเป็นแบบ Soul Family Soul Connection นะคะขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามามีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นเป็นมุมที่น่ารักของใครต่อใครคลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ